สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้เราจะมา เรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับคุณครูจะอัดวิดีโอ ในตรงนี้นะครับแล้วก็เฉลยให้นักเรียนหลังจากที่ให้นักเรียนทำเมื่อวานนะครับวันจันทร์ ที่2สิงหาคม วันนี้วันที่3นะครับวันนี้ช่วงเช้าเราจะเรียนวิทยาศาสตร์นะครับตอนนี้ครูจะอัด วิดีโอให้นักเรียนได้ ดูเฉลยนะครับในช่วงบ่าย นักเรียนทุกคนที่ มี ใบงานอยู่แล้วนะครับให้นักเรียนทุกคน หยิบใบงานขึ้นมานะครับใครที่ทำในสมุดนะครับก็ หยิบสมุดขึ้นมานะครับ ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ครับ หน้าที่3นะครับ เราเรียนถึงบทที่2นะครับการบวกลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 ซึ่งตอนนี้ถึงเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ซึ่งใบงาน ในระยะที่5นะครับการเรียนเอกสารประกอบการเรียนออนไลน์ของป .3 ในระยะที่5ก็จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาซึ่งโจทย์ปัญหานะครับก็จะมีอยู่หลายๆข้อ เรามาเริ่มจากหน้าที่3นะครับนักเรียนครับ หน้าที่3นะครับเขาบอกว่าการแสดงวิธีทำ เขาให้โจทย์มานะครับเพื่อให้ที่จะให้เราวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วก็แสดงวิธีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ข้อที่1นะครับ พ่อจ่ายเงินค่าซ่อมรถยนต์ให้พี่เป็นเงิน 7,834 บาท และจ่ายเงิน ซื้อจักรยานยนต์ให้น้อง 1,799 บาทพ่อจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใดนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูตัวเลขก่อนนะครับมีตัวละครอยู่3ตัวนะครับก็คือคุณพ่อ นะครับ ลูกที่เป็นพี่นะครับแล้วก็ลูกที่เป็นน้อง แล้วก็มีจำนวนตัวเลขอยู่2จำนวนนะครับโจทย์ให้อะไรมาบ้างพ่อจ่ายเงินค่าซ่อมรถ 7,834 บาทใช่ไหมครับ ให้พี่ ซื้อจักรยานยนต์ให้น้องนะครับ ซื้อจักรยานเฉยนะครับให้น้อง 1,799 บาท เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้นะครับเราวิเคราะห์ได้ว่า พ่อจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใดแสดงว่าคำว่าทั้งหมดนะครับ ถ้าดูแล้วน่าจะเป็นวิธีการบวกนะครับข้อนี้บวกแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลา เราเจออย่างนี้นะครับเราให้เขียนโจทย์นะครับซึ่งเขาก็เขียนไว้แล้วแหละ นะครับแสดงตั้งเป็นแสดงวิธีทำพ่อจ่ายเงินค่าซ่อมรถให้พี่ก่อนนะครับเพราะว่าโจทย์ให้มาว่าเป็นพี่เป็นเงินเราก็เขียนลงไปนะครับเป็นเงิน 7,834 บาท ทีนี้เราวิเคราะห์แล้วเมื่อกี้เป็นวิธีอะไรครับนักเรียน เป็นวิธีบวกนะครับเพราะว่าสองคนนะครับจ่ายพี่กับน้องพ่อจ่ายให้สองคนก็หาว่าพ่อจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ก็ต้องเอา รายจ่ายของพี่กับรายจ่ายของน้องนะครับมาบวกกัน ทีนี้ซื้อจักรยานให้น้องเป็นเงินเราก็เขียนไปนะครับตรงไหนครับตรงนี้ครับ 1,799 ครับ พ่อจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใดนะครับนักเรียนก็เอาทั้งสองจำนวนบวกกันนะครับ ก็บวกเลขธรรมดาเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครูตั้งโจทย์ให้ตรงกันก่อนนะครับ เวลาที่เราตั้งโจทย์นะครับให้เราตั้งตัวเลขให้ตรงกันนะครับอันนี้ครูเขียนเกินนะเขียนใหม่นะครับ 7,834 นะครับบวกกับเราตั้งให้ตรงนะครับ 1,799 ตั้งให้ตรงครับแล้วก็บวกลงมานะครับบวกลงมาทีละหลักเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับ4บวก9ได้เท่าไหร่ครับ13ใส่3ทด1นะครับ3บวก1นะครับบวกตัวทดก็เป็น4นะครับ4บวก9ก็เป็น13ครับ ใส่3ทด1 8บวกด้วย8บวกด้วย1ก็เป็น9นะครับ9บวก7เป็น16ใส่6ทด1นะครับ1บวก7เป็น8เป็น9กับตัวทดครับในหลักพัน ได้คำตอบแล้วครับสรุปแล้วนะครับพ่อจ่ายเงินทั้งหมดนะครับนักเรียนก็เขียนมาเลยนะครับ 9,633 นะครับให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะครับเหมือนที่ครูเคยพูดเพื่ออนุรักษ์ภาษาไทยเรานะครับ ข้อนี้ คำตอบก็คือพ่อจ่ายเงินทั้งหมด 9,633 ครับ ข้อที่2ครับ มาดูโจทย์ข้อที่2ไปเร็วๆพร้อมๆกันนะครับ แม่จ่ายค่าอาหารในเดือนมกราคมไป 4,250 บาทในเดือนกุมภาพันธ์อีก 3,750 บาทรวมนะครับคำว่ารวมทั้ง2เดือนแม่จ่ายค่าอาหารไปทั้งสิ้นกี่บาทเพราะฉะนั้นวิธีนี้คิดง่ายๆครับคำว่ารวมก็คือวิธีบวกนักเรียนเติมคำว่าบวก วิธีบวกลงไปนะครับ จ่ายเงิน เราก็ตั้งโจทย์นะครับซึ่งเขาตั้งไว้นั่นแหละ ตั้งเป็นวิธีทำนะครับแม่จ่ายเงินค่าอาหารในเดือนมกราคมเราก็เขียน 4,250 จ่าย ในเดือนค่าอาหารในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์ 3,750 บาท แล้วก็โจทย์ก็ถามหาว่ารวมทั้ง2เดือนแม่จ่ายค่าอาหารกี่บาทนะครับก็บวกกันลงมาเลยครับ0บวก0ได้0 5บวก5เป็น10ใส่0ทด1 1บวก2เป็น3บวก7เป็น10ใส่0ทด1 1บวก4เป็น5บวก อีก3เป็น6เป็น7เป็น8นะครับ 8,000 ข้อนี้ ตอบ 8,000 ครับ รวมทั้ง2เดือนนะครับแม่จ่ายค่าอาหารไปทั้งหมด 8,000 บาทนะครับนี่ก็คือโจทย์ปัญหานะครับที่เราต้องเติมตัวเลขลงไปนะครับคลิปนี้ครูจะสอนแล้วก็เฉลยนะครับ2ข้อนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวหน้าถัดไปก็จะมีอีกหนึ่งคลิปครับนักเรียนลองตรวจสอบ ว่านักเรียนทำถูกต้องนะครับแล้วก็ ถ้าใครไม่ถูกนะครับก็แก้ไขให้มันถูกต้องครับ